คอหนังช่วงนี้คนน่าจะติดตราตรึงใจกับฉากไล่ผีคนลุงยักษ์จากหนังธี่หยด2กันอยู่ ซึ่งก็ไม่น่าใช่เครื่องเกินคาดสักเท่าไหร่ เพราะมันจะมีสักกี่เรื่องเชียวที่ไล่ผีกันจนตัวกระเด็นติดฝา หรือเอาหมัดราดน้ำมนต์ไปต่อยกัน จนคนดูหันไปสงสารผีแทน ในขณะที่เรื่องอื่นที่ถ้าไม่พรมน้ำมนต์หรือสาดข้าวสาร ก็เอาไว้อาคมไล่ฟาดกันแบบที่เห็นจนเบื่อ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
ซึ่งนี่ก็น่าจะกลายเป็นหนังอีกเรื่องที่มีฉากไล่ผีปราบปีศาจที่น่าตื่นตาตื่นใจ แม้ว่ามันจะดูออกไปทางกระทืบคนซะมากกว่าก็ตาม แต่ถ้าพูดถึงหนังไล่ผีแล้วก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมองข้ามต้นตำรับและตำนานในการไล่ผีของโลกภาพยนตร์ อย่าง The Exorcist จากปี 1973 สร้างจากนวนิยายดังในชื่อเดียวกันจากปี 1971 และสร้างภาพจำของการไล่ผีในโลกตะวันตกให้กับภาพยนตร์อีกหลายเรื่องแต่รู้หรือไม่ จุดเริ่มต้นของ The Exorcist ฉบับนิยายนั้น ได้แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์การไล่ผีที่เกิดขึ้นจริง และเป็นข่าวการไล่ผีที่โด่งดังมากในอเมริกาเลยทีเดียว Midnight Archive episode นี้ ผมคริสลีย์จะขอเล่าถึงเคสของโรแลนโด คดีการไล่ผีที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนิยายและภาพยนตร์คนไล่ผีระดับตำนาน พร้อมทั้งการสืบหาความจริงอีกมุมของเรื่องราวครั้งนี้ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของเรากัน ผมขอให้คุณกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และเปิดการสร้างรายได้ให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ถ้าคุณพร้อมแล้ว ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ล่าสุดนี้ channel ของเราสามารถส่ง Super Thanks ได้แล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปของเราก็สามารถส่ง Super Thanks ได้ที่ปุ่มพวกนี้ได้เลย ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการเป็นท่อน้ำเลี้ยงครับ เมื่อพูดถึงการเข้าสิงที่หมายถึงการที่สิ่งชั่วร้ายบางอย่างแทรกแซงเข้ามาในร่างคนเป็นแล้ว ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนวัฒนธรรมร่วมของคนเกือบจะทั่วโลก เพราะไม่ว่าไทยจีนหรือฝรั่งก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ของตัวเองเหมือนกันหมด แต่จะต่างกันตรงที่ไทยเราจะเชื่อว่าเป็นฝีมือของวิญญาณมนุษย์ที่กลายมาเป็นผีร้าย ในขณะที่ฝั่งตะวันตกซึ่งนับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่ เชื่อว่าเป็นฝีมือของปีศาจที่เป็นตัวตนชั่วร้าย นั่นเลยทำให้ในทางศาสนาคริสต์โดยเฉพาะของนิกายโรมันคาทอลิกจะมีการประกอบพิธีสำหรับขับไล่ปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายโดยเฉพาะ หรือที่เรียกว่า Exorcist นั่นเอง แถมพิธีตรงนี้ก็มีกฎหมายศาสนาจักรรับรองด้วย โดยจะต้องได้รับการอนุมัติจากสำนักวาติกัน หรืออาร์คบิชอปที่ดูแลพื้นที่นั้นๆอีกที แต่ถึงอย่างนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการลักลอบทำซะมากกว่า เพราะแทบไม่มีคำขอประกอบพิธีอันไหนได้รับการอนุมัติเลย โดยเฉพาะในยุคสมัยของโป๊ปฟรานซิสที่มีแนวคิดแบบสมัยใหม่ และดูเหมือนไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ตรงนี้ผมเรียบเรียงจากข่าวมาตั้งแต่ปี 2013 ถ้ามีข้อมูลอัปเดตใหม่ หรือมีส่วนไหนคลาดเคลื่อน ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ผ่านช่องคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวคดีไล่ผีของโรแลนโดนั้น มันเริ่มมาจากบทความทางหนังสือพิมพ์ที่เล่าถึงรายงานแบบไม่ระบุที่มา ถึงเหตุการณ์ผีสิงและการทำพิธีขับไล่ ซึ่งรายงานนี้ได้ถูกตีพิมพ์เมื่อกลางปี 1949 ในรายงานได้อ้างถึงศิษยาภิบาลประจำบ้านลูเทอร์ไมชูเซ่โดยระบุว่าในเหตุการณ์ขับไล่ปีศาจครั้งนี้ มีประจักษ์พยานทั้งหมด 48 ราย โดยในจำนวนนี้มีนักบวชคณะเยซูอิตทั้งหมด 9 ราย โทมัส บี อัลเลน นักเขียนและนักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกัน ได้เคยอ้างอิงถึงบาทหลวงวอลเตอร์ เอช ฮาโลแลน ประจักษ์พยานและผู้เข้าร่วมพิธีคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ และเนื้อหาจากไดอารี่ของหลวงพ่อเรมอนด์ เจ บิชอปที่ได้บันทึกเหตุการณ์การทำพิธีขับไล่วิญญาณในร่างของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ถูกเรียกด้วยนามสมมติว่าโรแลนโดหรือร็อบบี้ สำหรับโรแลนโดหรือร็อบบี้แมนฮามซึ่งเราจะขอเรียกสั้นๆว่าโรแลนด์ชื่อที่ว่ามาทั้งหมดนี้เป็นนามสมมุติจากช่วงเวลาในขณะนั้น เขาเป็นเด็กหนุ่มชาวเยอรมนีวัย 14 ปี เกิดเมื่อปี 1953 เติบโตมาในครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายลูเทอรัน จัดเป็นอีกสายหนึ่งของศาสนาคริสต์ฝั่งโปรเตสแตนต์ โดยครอบครัวของเขาได้ย้ายมาอาศัยในเมืองคอตเทจซิตี้ รัฐแมริแลนด์ ช่วงทศวรรษที่ 1940 โรแลนด์เป็นลูกคนเดียวของบ้าน เวลาจะเล่นสนุกอะไร เขามักจะมีผู้ใหญ่ในบ้านเป็นเพื่อนเล่นซะมากกว่า โดยเฉพาะกับป้าฮาเรียตที่เชี่ยวชาญในเรื่องภูตผีวิญญาณ เช่นครั้งหนึ่งที่ป้าฮาเรียตได้พาโรแลนด์มารู้จักกับกระดานอุยจา หรือกระดานสื่อวิญญาณแบบผีถ้วยแก้วบ้านเรา ในตอนที่โรแลนด์รู้สึกสนใจกระดานที่ว่านี้ ในเวลาต่อมาหลังจากการจากไปของป้าฮาเรียตครอบครัวของโรแลนด์ก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาด ข้าวของในบ้านเคลื่อนที่ได้เอง บางครั้งก็จะมีสิ่งของเริ่มลอยขึ้นมาได้ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มาเกิดขึ้นเวลาที่มีโรแลนด์อยู่ใกล้ๆ นั่นทำให้ครอบครัวของโรแลนด์ต้องไปขอความช่วยเหลือจากลูเทอร์ไมชูเซ่ศิษยาภิบาลประจำบ้าน ซึ่งหลังจากนี้ผมจะเรียกว่าหลวงพี่ลูเทอร์แทนนะครับ และด้วยความที่หลวงพี่สนใจในเรื่องปรจิตวิทยา ศาสตร์ที่ว่าด้วยปรากฏการณ์ทางจิตที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหนือธรรมชาติ เลยให้โรแลนด์มาค้างคืนที่บ้านเพื่อสังเกตอาการหนึ่งคืน หลังจากการสังเกตการณ์ในคืนนั้น หลวงพี่ได้ระบุว่าสิ่งของขยับไปมาได้เอง ตามที่ครอบครัวโรแลนด์เล่าถึง จึงได้แนะนำให้ครอบครัวพาโรแลนด์ไปพบกับบาทหลวงนิกายคาทอลิก หลังจากทำการสอบสวนอาการอย่างเรียบร้อยแล้ว การขับไล่ปีศาจจึงได้เริ่มขึ้น ตามที่บันทึกไว้ โรแลนด์ต้องเข้าพิธีขับไล่ปีศาจอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งครั้งที่ประกอบพิธีโดยบาทหลวงโรมันคาทอลิกเอ็ดเวิร์ดฮิลที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ซึ่งเป็นสถาบันของนิกายเยซูอิต ระหว่างการทำพิธี มือของเด็กหนุ่มได้หลุดจากพันธนาการ เขาได้ทำการหักสปริงจากใต้เตียงออกมา แล้วใช้มันทำร้ายบาทหลวงเข้าที่แขน ซึ่งการกระทำที่ว่ามานี้ เด็กหนุ่มอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำมัน พิธีขับไล่ครั้งนั้นต้องหยุดลงกลางคัน เพราะเหตุการณ์ที่เริ่มจะรุนแรงขึ้น และว่ากันว่าบาทหลวงฮิวประสบปัญหาทางอารมณ์และหายตัวไปจากชุมชนคอตเทจซิตี้ หลังจากการขับไล่ปีศาจของโรแลนด์ที่ล้มเหลวหลายต่อหลายครั้ง เหตุการณ์ประหลาดต่างๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นกับตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ เช่นรอยขีดข่วนที่ไม่สามารถอธิบายได้บนร่างกาย บางก็เป็นข้อความ บางก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ แม่ของโรแลนด์ที่กำลังหมดหวัง จึงตัดสินใจพาโรแลนด์ไปพักอาศัยที่เมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรี ซึ่งจริงๆ แม่ของโรแลนด์มีความคิดจะพาลูกชายของเธอกลับไปบ้านเกิดหลายครั้งแล้ว จนกระทั่งครั้งหนึ่งที่ซี่โครงของโรแลนด์ปรากฏรอยขีดข่วนเป็นคำว่าหลุยส์ขึ้นมา โดยครั้งนี้พวกเขาได้พักอาศัยที่บ้านญาติณชานเมืองเบลนอร์เป็นการชั่วคราว ระหว่างนั้น ลูกพี่ลูกน้องของโรแลนด์ได้ติดต่อกับบิชอปศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์และได้พามาพูดคุยกับวิลเลียมเอสโบเดนคนรู้จักที่มหาวิทยาลัยคริสตจักร ทั้งสองได้เดินทางไปหาโรแลนด์ที่บ้านญาติ พวกเขาสังเกตเห็นเตียงที่สั่นและวัตถุที่ลอยไปมา ในขณะนั้นโรแลนด์ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป มันเป็นเสียงที่แหบพร่า สิ่งที่เขาพูดออกมาเป็นการสบถคำหยาบที่แสดงถึงความรังเกียจต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชนิด บางครั้งเขาก็จะพูดเป็นภาษาละตินทั้งที่เขาไม่เคยเรียนภาษานี้มาก่อน ด้วยเหตุนี้ทำให้บาทหลวงโบเดนไปขอการอนุมัติจากอาร์ชบิชอปเพื่อทำพิธีขับไล่อีกครั้ง โดยการทำพิธีครั้งนี้มีขึ้นที่โรงพยาบาลเดอะอเล็กเซียนบราเธอร์ในเมืองเซาท์เซนต์หลุยส์ปัจจุบันโรงพยาบาลนี้ปิดตัวไปแล้วเมื่อปี 2023 ในการทำพิธีครั้งนี้ก็มีนักบวชอีกสองรูปเข้ามาช่วยสนับสนุน นั่นคือบาทหลวงวอเตอร์ฮาโลรัน และวิลเลียมแวนรู บาทหลวงจากคณะเยซูอิตอีกคน บาทหลวงฮาโลรันระบุว่า ระหว่างทำพิธีบนร่างกายของโรแลนด์ได้ปรากฏรอยขีดข่วนเป็นข้อความต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคำว่า evil ที่แปลว่าชั่วร้ายหรือปีศาจ หรือจะเป็น hell ที่แปลว่านรก นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกสัญลักษณ์ต่างๆ บางทีก็จะพูดถึงการจับบาทหลวงหรือแม่ชีมาเสพสังวาส ในช่วงของการสวดขับไล่ ร่างกายของโรแลนด์ก็สั่นกระตุกอย่างรุนแรง และดิ้นรนด้วยเรี่ยวแรงที่เกินกว่า74จะทำได้ โรแลนด์ที่ดิ้นขัดขืนการสวดขับไล่ ก็ทำจมูกของบาทหลวงฮาโลรันหักด้วย การทำพิธีดำเนินอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน เมื่ออาการดีขึ้นเขาก็ถูกส่งตัวกลับบ้าน แต่เรื่องก็ไม่จบง่ายๆ เพราะในวัน Easter Sunday อาการของโรแลนด์ก็กำเริบหนักอีก อุณหภูมิห้องลดต่ำลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ปรากฏตัวอักษรคำว่าทางออกหรือ exit นูนขึ้นมาที่กลางหน้าอก การไล่ผีอีกครั้งนี้กินเวลายาวนานถึง 3 สัปดาห์ รวมถึงมีการทำพิธีศีลจุ่มให้ด้วย เพราะครอบครัวของโรแลนด์เป็นโปรเตสแตนต์เขาจึงไม่เคยผ่านพิธีนี้มาก่อน ตลอดระยะเวลา 3 เดือน ในที่สุดการประกอบพิธีครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ โรแลนด์ได้รับการปัดเป่าวิญญาณร้ายออกไป และมีท่าทีสงบขึ้น เขาได้กลับมาใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาอย่างสงบสุข แต่อย่างไรก็ดี การทำพิธีขับไล่ปีศาจครั้งนี้กลับมีแต่จุดที่น่ากังขาเต็มไปหมด จนบางครั้งก็เกิดคำถามขึ้นมามากมายว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในหนังสือ Possessed: The True Story of an Exorcism เขียนโดยโทมัส บี อัลเลนของปี 1993 เขาได้ระบุไว้ในหนังสือของเขาว่า ผู้เชี่ยวชาญในปัจจุบันได้เห็นตรงกันว่าร็อบบี้หรือโรแลนด์เขาเป็นแค่เด็กหนุ่มที่มีอาการผิดปกติทางจิตอย่างรุนแรงเท่านั้น ไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น ต่อมาในปี 2013 เขาได้ยืนยันความเห็นนี้อีกครั้ง โดยเขาได้มองว่าเรื่องที่โรแลนด์ถูกปีศาจสิงสู่นั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ โดยเขาได้อ้างอิงถึงคำพูดของบาทหลวงฮาโรแลนที่แสดงออกถึงความไม่แน่ใจในเหตุการณ์เหนือธรรมชาติครั้งนั้น ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา คุณอัลเลนได้ถามหลวงพ่อฮาโรแลนเพื่อขอคำยืนยันเรื่องการถูกปีศาจสิงสู่ของโรแลนด์แต่หลวงพ่อได้ตอบกลับมาว่า
ไม่ ผมให้ปากคำเรื่องนี้ไม่ได้ ผมไม่เคยให้ปากคำที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ผมรู้สึกเหมือนไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดถึงเรื่องนี้
เช่นเดียวกับมาร์ค ออฟซัสนิกนักเขียนและนักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกัน เขาได้ตั้งคำถามถึงเหตุเหนือธรรมชาติพวกนี้เอาไว้มากมาย โดยเขาได้เสนอความคิดเห็นขึ้นมาว่าโรแลนโดเป็นแค่เด็กขี้รังแกเอาแต่ใจ เขาแสดงอาการแผลงฤทธิ์แผลงเดชออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจ หรือแค่เพื่อให้ได้หนีออกมาจากโรงเรียน ทั้งนี้ออฟซัสนิกยังได้กล่าวว่า จริงๆ แล้วหลวงพ่อฮาโรแลนไม่เคยได้ยินเสียงของเด็กหนุ่มที่เปลี่ยนไปเลย และโรแลนนั้นแค่พยายามเลียนแบบภาษาละตินที่ได้ยินจากนักบวช ในเรื่องรอยขีดข่วนบนร่างกายนั้น ก็ไม่มีใครไปตรวจสอบเล็บของเขา เพื่อดูว่ารอยพวกนี้เขาทำขึ้นมาเองหรือไม่ และอีกหลายเรื่องที่ยังไม่มีหลักฐานอะไรรองรับ ระหว่างการสืบสวนออฟซัสนิกจะได้พบความจริงอีกหลายประการที่ว่า พิธีขับไล่ช่วงแรกๆที่อ้างว่าประกอบกันที่ 3210 ถนนเบเกอร์ฮิลล์ เมาท์เรเนีย รัฐแมริแลนด์ เป็นข้อมูลที่ผิด เช่นเดียวกับที่อยู่ของเด็กหนุ่ม ที่เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ที่เมาท์เรเนีย แต่จริงๆ แล้วที่อยู่ของเขาคือคอตเทจซิตี้ตามที่ได้เล่าไปตอนแรกนั่นเอง ข้อมูลที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ไม่มีการบันทึกหรือตรวจสอบข้อเท็จจริง ไม่มีหลักฐานว่าบาทหลวงฮิวไปเยี่ยมที่บ้านของเด็กชาย หรือให้เขาเข้าพักที่โรงพยาบาลจอร์จทาวน์ขอให้มีการพันธนาการ และพยายามขับไล่ปีศาจในโรงพยาบาลแห่งนี้ รวมทั้งรายงานการบาดเจ็บขณะทำพิธีด้วย และยังมีหลักฐานมากพอที่จะหักล้างเรื่องที่หลวงพ่อฮิวมีภาวะวิกฤตทางอารมณ์ และหายตัวไปจากชุมชนคอตเทจซิตี้ นอกจากนี้เขายังให้ความเห็นว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เหล่านี้ต่างรับอิทธิพลมาจากความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของตัวเอง เช่นจิตแพทย์ก็จะมองว่าโรแลนด์มีอาการป่วยทางจิต แต่สำหรับนักบวชถือว่าเป็นการสิงสู่ของปีศาจ แต่สำหรับนักเขียนและผู้สร้างภาพยนตร์ นี่ถือว่าเป็นวัตถุดิบอย่างดีในการสร้างผลกำไร พูดง่ายๆก็คือ แต่ละคนจะมีมุมมองต่างกันไป ตามสิ่งที่ได้รับการเรียนรู้และฝึกฝนมา และต่อให้ทำเป็นเหมือนมองเห็นข้อเท็จจริง แต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับตรงกันข้าม และพวกเขาจะพยายามหาเหตุผลที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อให้สอดคล้องกับวาระของตัวเอง ตัดภาพมาที่ปากคำจากเพื่อนสมัยเด็กและเพื่อนบ้านของโรแลนด์กันบ้าง พวกเขาได้ให้การกับออฟซัสนิกว่าโรแลนด์ถือเป็นนักแกล้งคนที่ฉลาดมาก เขามักจะเล่นอะไรแผลงๆเพื่อให้แม่กลัว และหลอกพวกเด็กๆแถวบ้านบ่อยๆ เช่นเดียวกับโจนิเคิลนักเขียน นักสืบ และบรรณาธิการ ได้กล่าวไว้ในบทความ Exorcism Driving Out the Nonsense ของปี 2001 ไว้ว่า มันไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่ชี้ว่าเด็กชายคนนี้ถูกปีศาจหรือวิญญาณร้ายเข้าสิง นอกจากนี้นิเคิลยังปฏิเสธเรื่องที่รอยขีดข่วนตามร่างกายนั้นเกิดมาจากพลังเหนือธรรมชาติ แม้จุดที่เกิดรอยนี้จะเข้าถึงได้ยาก เพราะถ้าตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้น ต่อให้ไม่มีกระจกก็สามารถทำให้เกิดรอยได้อยู่ดี และถึงมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเพิ่มจำนวนมากขึ้น มันก็จะไม่เกิดในส่วนที่เข้าถึงยากบนร่างกายอีกเลย และยังมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่เขาได้เจอรายงานว่าเห็นเด็กหนุ่มรายนี้ ใช้เล็บขูดบนหน้าอกของเขาเป็นคำว่า Hell และ Christ อีกด้วย นอกจากนี้ในทางวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่ามันเป็นผลมาจากภาวะทางจิตใจของโรแลนด์ที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ประกอบกับการที่เขาสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่ผูกพันทำให้สมองมีปฏิกิริยากับร่างกายอย่างรุนแรง ส่วนเรื่องของพละกำลังที่เกินปกติของเด็กชาย ก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดสำหรับเด็กผู้ชายในวัยประมาณนี้ นิเคิลจึงสรุปได้อย่างไม่ยากเย็นว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการลวงโลกเท่านั้น ในขณะที่สองนักวิชาการศาสตร์คริสเตียน อย่างศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา เทอร์รี่ ดี คูเปอร์ และศาสตราจารย์ด้านสังคมวิทยา เซนดี้ เค แอปเปอร์สัน ได้แสดงความเห็นสนับสนุนในความเชื่อผ่านหนังสือ Evil Satan Sin and Psychology ว่าแม้จะเกิดขึ้นไม่บ่อย แต่การทำพิธีไล่ผีนั้นก็จำเป็นต่อการขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป และกรณีที่มีการเข้าสิงแบบของจริง ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ในมุมมองของจิตเวชศาสตร์พร้อมทั้งปฏิเสธคำอธิบายตามธรรมชาติ และเลือกที่จะนำเสนอมุมมองเหนือธรรมชาติ และมุมมองตามธรรมชาติของปีศาจแทน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนวนิยาย The Exorcist โดยวิลเลียม ปีเตอร์ แบลตตี้ และกลายมาเป็นหนังสยองขวัญระดับขึ้นหิ้งที่กำกับโดยวิลเลียม ฟริคิน และมันก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับ Possessed ภาพยนตร์สยองขวัญจากปี 2000 ซึ่งจะเน้นไปโฟกัสที่เรื่องราวจากหนังสือของโทมัส บี อาร์เลนมากกว่าไปจนถึงสารคดีที่สร้างจากคดีการเข้าสิงครั้งนี้ ในชื่อของ In the Grip of Evil ของปี 1997 และ The Haunted Boy ในปี 2010 ถ้าจะให้ถามมุมมองของผมกับเรื่องผีสิงหรือผีเข้าไว้ว่ายังไง ผมคงได้แค่แบ่งรับแบ่งสู้ไว้ก่อน เพราะสุดท้ายแล้วเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างการสิงสู่ของวิญญาณร้ายหรือปีศาจมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลอยู่ดี การที่จะไปตัดสินความเชื่อของเขาแบบ 100% มันก็อาจจะเป็นการคิดแทนคนอื่นมากเกินไปสักหน่อย แต่ถ้าเอาแบบส่วนตัวจริงๆ ผมเอียงไปทางข้อเท็จจริงในวิทยาศาสตร์ซะมากกว่า ไม่งั้นผมไม่ใส่เฉลยไว้ช่วงท้ายมันแทบทุกคลิปแบบนี้หรอก สำหรับใครที่อยากฟังเรื่องสยองขวัญ เรื่องลึกลับ และเรื่องเล่าดาร์คๆมากกว่านี้ ก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Midnight Archive แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเพจ Facebook ของ Midnight Archive ด้วยนะครับ